ตึงทุกขตังทุกขทาโน ทุกไม่มีตะตังทุกจนหัวโต น้อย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 
เอาไปแล้วของตัวอะไร
น้อยน้อย
พระลิเกแท้ๆเลยเนี่ย ไป
พระลิเกของจริง สำรวมด้วยเจ้าค่ะ
กูว่าลำไปลำไปเดี๋ยวติ๋นโผล่จนได้
เล่นเต็มที่เลยเดี๋ยวจะได้ตำรวจจะได้ไปทีเดียวเลย
พระเอกสติเลย
ทำศาสนา รถมารอแล้วพี่ รถมารอแล้ว บอกเขาก่อนบอกเขาก่อน
ขอต้องขออภัยนะครับเราเป็นพระลิเกนะครับ
ค่ะ
เป็นพระลิเกพระลิเก ไม่ได้เราเล่นบางทีไปเล่นตามพระอารามหลวงเนี่ยเขาไม่ยอมนะ เขาเล่นไม่ยอมนะคือพระอารามหลวงฮะแต่อย่างผมก็ให้อภัยเพราะผมเคยโดนตีหัวแตกมาทีแล้ว
อ่าเขาบอกว่าพระไม่ยอมเณรยอม
จริงหรือเปล่า อ่า
เดี๋ยวเจอพระกินเณรระวังนะ
ถ้ากินเนนอะไรก็มึง
เอาไปดูไปดูไปดูนี่เราไม่ต้องออกไปนะเดี๋ยวพากลัว
ยืนให้ดีเนี่ยยืนให้ดีเนี่ย กูไม่กูไม่ กูไม่ ไปเห็นพวกพวกเพื่อนเจ้าสาวอย่าไปมอง เพื่อนเจ้าสาวนี่จะนุ่งสั้นๆเดี๋ยวกลับวัดเดินตรงตัวไม่ได้เดินหลังออกวัดอธิผายเลยมึงเว้ย
เขาเรียกเดินอะไรอ่ะ
เดินหลังกูอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราตัดทางโลกหมดแล้วท่านโทนท่านไว้ใจเราได้นะ
พี่
มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
ท่านโทน
ท่านโทนไอ้โทน
ท่านโทน
แหมรูปร่างคนพระเอกช่องเจ็ดไอ้โทน ที่ผารูปร่างอย่างกับไอ้ถวยอ่ะ
หลวงพี่ชาติ
อ้าว มาได้เหรอเพคะ เด็ดเพคะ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 มามา มาได้เหรอเพคะเด็ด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 เพคะพระมาได้เหรอเพคะ สู้นะเราอะ
ถอยส่งเดช
ลองไปยืนดูมั่งไหมแบบเมื่อกี้เนี่ย ที่หายอย่างกับควายตูแตก
กูไม่ได้
รวม
องค์หน้า
ช่วย
คุณพระก็ช่วย
ทำไมหน้าขาวแบบนี้เลยเจ้าค่ะ
ตกขาว
ฮะ
ตกกระขาว
อ๋อตกตกกระขาว
ตกกระขาว
พระมาจะมาฉันหอทำพิธีจ้ะ
อ๋อฉะนั้นอ๋อถ้าอย่างนั้นก็นิมนต์นิมนต์ข้างในเลยเจ้าค่ะอ๋อเดี๋ยวเเดี๋ยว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 
อย่ามองสูงมองต่ำๆไป
องค์นั้นก็ค่อยยังชั่ว แต่หลวงพี่เนี่ยหลวงพี่เนี่ย
องค์แรกเหรอ
ก่อนก่อนจะเข้าก่อนจะเข้าพิธีล้างเท้าก่อนดีกว่าไหมเจ้าคะ
ออกเป็นธรรมเนียม
โอ้ดีดีดี
ไม่ได้เลยนะเจ้าคะนี่พิธี
ดีนะโยมเอาน้ำมาล้าง เท้าให้พระเนี่ยได้บุญแรง
ล้างเท้าก่อนดีกว่าเจ้าค่ะ
แล้วถ้าเขาถามเนี่ย
เดี๋ยวเข้าพิธีแล้วมันจะสกปรก
เราต้องบอกเขานะว่าเรามาจากวัด บริโภคกยาราม
มีด้วยเหรอ
ล้างเท้าก่อนนะเจ้าค่ะเพราะเดี๋ยวเข้าไปในพิธีแล้วมันจะสกปรกนะเจ้าค่ะล้างเท้าเลยนะเจ้าค่ะ
อืม ดีดีต่ำต่ำดีต่ำต่ำ
กลับวัดเถอะ
ทำไมอ่ะ
ฝนตก
ฝนตกที่ไหนฝนหยุดตั้งนานแล้ว
ยังฝนหยุดแล้ว
แล้วน้ำมาจากไหนอ่ะ
นี่มันเจ้าค่ะนี่มันเจ้าค่ะ นี่มันเจ้าค่ะ
มายังมายัง
มาแล้วพ่อพระมาพระมา
อ่ะลุกลุกลุกมาข้างล่างแล้วพามาแล้ว
มาพระมาพระมา
มานี่มานี่
หลวงพี่นี่แก๊งโอรสหรือเปล่า
เร็วเร็วลุกลุกลุก
เด็ดเด็ด เด็ดลงมาข้างล่างก่อน
มามามา
เสด็จอีเก้งมาข้างล่างก่อน
เร็วเร็วพระกำลังจะให้ศีลให้พรมานี่มาน่ะ
มาเจ้าค่ะ
เออมาลูกมา
นิมนต์ข้างบนเลยเจ้าค่ะนั่งข้างบนเลยเจ้าค่ะ
ใครใครบอกรับรางวัลก่อน
ใคร ไหน
นั่ง
อ๋อน้องแอมน้องแอม
อ๋อ ด้านหน้าก็ส่งซิกบอกรับรางวัลก่อน แหมเห็นไหมนี่เกมที่มองไม่เห็นไง ขอบพระคุณครับ
ขอพระคุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบ่งกูด้วย
มีด้วยเหรอ
รู้สึกจะรู้สึกจะเพี้ยนไปนะ
มันพูดอย่างนี้แล้วต้องแบ่งกันไปหน่อยแล้วแอมนะ แต่มันสักร้อยหนึ่งค่าเอ็ม
ต้องต้องจัดแล้วแหละต้องจัดแล้วแหละ
ร้อยร้อย
ไปเลย
กูเลิกดีกว่ามั้งเนี่ย
เลิกทำไมอ่ะ
อะไรเจ้าคะ
ไม่ถวายพระไม่นับถือศาสนาบ้างแล้ว
นั่งลูกนั่งลูก
เมื่อวานจะไม่อิ่มอีกเหรอ
ส่วนมากแล้วเนี่ยพระแก่ๆเนี่ยต้องให้เขาเขาแก่แล้ว
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
ท่านโทนสำรวมหน่อยสิ
เออ เออสำรวมมาเดี๋ยว เออไหนแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวคนไหน
เอ่ออยู่อยู่ตรงนี้ครับพระคุณท่าน
อ๋อเจ้าเบ่า
คนไหนเจ้าสาว
จันฉาย
สา
จันฉาย
พี่ ตกใจหมดแล้ว เอาเอาเอา
พ่อพระไม่ตก
ไหวไหมเนี่ยตายตายตาย
ตายแล้วรุ่นนี้นะเชียงกงไม่มีนะ
เหยียบซะหัวบุบเลยดู
อะไรหายาก
เอามือลูบหลังกูทำไม
มือที่ไหนแล้ว
เอาเอาใครเอามือลูบหลังกู
มือที่ไหนเราไปห่วงเขาสิ
ขอโทษท่านโทน
ตัดแล้วอย่ามองไกล อ๋อถวายพระพรมหาบพิตรพระราชสมภารเจ้าก็คือมหาบพิตรราชโอรสสุภลักษณ์ จะเข้าพิธีแต่งงานกับจันฉาย
นะโม
ยังที่ผาย สำหรับยังไม่มาเลยจะรีบตรวจไปไหนแล้วเหรอ พ่อต้องรีบตรวจ อ่าพระมาแล้วสำรับหอสำรับในสถานหอ
เอาเอายังไงยังไง